สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มถูกใจนะครับคลิปวิดีโอ TikTok นะครับ ง่ายๆไม่กี่ขั้นตอนเองนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เรามาที่ Google นะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า KMM นะครับ ขีด จี เอช นะครับ ก็เจอเว็บไซต์ KMM แบบนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ พอทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะครับสำหรับสมาชิกใหม่หรือใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับแล้วก็มากดสมัครสมาชิกได้จากตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆทำการขอกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ โดยใส่ชื่อผู้ใช้งานเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อีเมลหรือ Gmail ก็ได้นะครับ รหัสผ่านมีรหัสผ่านด้วยนะครับ จากนั้นนะครับอย่าลืมติ๊กถูกสองอันด้านล่างนี้ด้วยนะครับ หากเพื่อนๆไม่ต้องการกรอกข้อมูลพวกนี้นะครับ ก็สามารถลงชื่อเข้าใจผ่านทาง Gmail โดยตรงเลยนะครับ พอทำการกรอกข้อมูลครบถ้วนนะครับ ให้เรามากดสมัครสมาชิกนะครับ พอเพื่อนๆสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทำการย้อนกลับไปที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ พอทำการลงชื่อเข้าใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าแรกของในเว็บไซต์นะครับ จะมีประกาศแบบนี้อยู่กลางจอนะครับ ก็ให้เพื่อนๆคอยสังเกตแล้วอ่านด้วยนะครับ เพราะบางครั้งก็จะเป็นการอัปเดตของทางเว็บไซต์นะครับ แล้วก็บางครั้งก็จะเป็นการลดราคาของบางบริการด้วยนะครับ หากใครพลาดนะครับที่ไม่อ่านก็อาจจะพลาดโอกาสดีๆไปได้นะครับ ส่วนทางด้านซ้ายนี้จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ที่ทางเว็บไซต์มีให้บริการนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายแต่ละรายการให้ฟังนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ด้านบนนี้จะเป็นยอดเงินคงเหลือในเว็บไซต์นะครับ ที่ผมก็จะมาสอนวิธีการเติมเงินให้นะครับ ซึ่งทางเว็บไซต์ก็มีช่องทางการเติมเงินให้เลือกถึง หก ช่องทางด้วยกันนะครับ ด้านบนนี้จะเป็นแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มที่ทางเว็บไซต์มีให้บริการนะครับ ทีนี้ก็มาดูวิธีการเพิ่มถูกใจคลิปวิดีโอ TikTok กันบ้างนะครับ โดยให้เรามาคลิกที่ TikTok นะครับ จากนั้นในส่วนหมวดหมู่นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกเป็น เพิ่มถูกใจนะครับ เพิ่มหัวใจนะครับ จากนั้นนะครับ ก็ให้เราเลือกเป็นอันแรกได้เลยนะครับ ในส่วนของบริการนะครับ แล้วอ่านรายละเอียดครบถ้วนนะครับ ต่อมานะครับ ก็ให้ทำการนำลิงก์มาใส่ในเว็บไซต์นะโดยวิธีการนำลิงก์มาใส่นะครับ ให้เรามาที่ TikTok นะครับ เลือกคลิปวิดีโอที่ต้องการจะเพิ่มยอดไลค์นะหัวใจนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นคลิปวิดีโอนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นก็ทำการคัดลอกลิงก์ได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ หนึ่งพัน กับ สิบเอ็ด นะครับ ทำการใส่ลิงก์เข้าไปนะครับ แล้วพิมพ์ปริมาณที่ต้องการได้เลยนะครับ ขั้นต่ำมาอยู่ที่ สิบ นะครับ ที่ผมจะสาธิตดูอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ ก็ประมาณแค่บาทกว่าๆนะครับ ก็ถูกมากๆนะครับสำหรับบริการนี้นะครับ ทำการกดสั่งซื้อนะครับ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ ข้อความจากทางเว็บไซต์จะมีขึ้นมานะครับ ว่าได้รับคำสั่งซื้อ ของคุณแล้วนะครับ ก็แสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อมาให้เราด้วยนะครับ โดยหากเราเกิดปัญหานะครับ เพื่อนๆก็สามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินได้เลยนะครับ มีแอดมินต่อคอยตรวจสอบให้เราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ หากเพื่อนๆทำการปิดไปแล้วนะครับ หรือต้องการจะดูย้อนหลังนะครับ ก็สามารถมาดูในประวัติการสั่งซื้อได้จากตรงนี้นะครับ โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมี รายละเอียดในที่เราเพิ่งได้ซื้อไปนะครับ ก็จะเป็น รหัสคำสั่งซื้อนะครับ แล้วก็จะเป็น ปริมาณค่าบริการนะครับ แล้วก็มีบริการที่เราสั่งซื้อนะครับลิงก์นะครับ แล้วก็มีสถานะบอกนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายของทางเว็บไซต์ให้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ หากเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ มาดู บริการต่อมานะครับ ก็จะเป็นดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงมือถือได้จากตรงนี้เลยนะครับ บริการเติมเงินนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง หก ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นทางสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เติมเงินผ่านการโอนเงินนะครับ มีการแนบสลิปนะครับ เราให้เราเอาสลิปมาแนบจากตรงนี้นะครับ แล้วยืนยันนะครับ ภายใน สิบห้า นาทีนะครับ ระบบก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แสดงให้เราเห็นนะครับ ว่าเราได้ทำการเติมเงินไปเท่าไหร่นะครับ True Money Wallet นะครับ อั่งเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตนะครับ แล้วก็จะเป็น Perfect Money นะครับ ใช้เหรียญ ยู เอส ดี นะครับ ต่อมานะครับ ได้เป็นบริการนะครับ กับบริการทั้งหมดก็จะอยู่ในนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถมาค้นหาได้นะครับ พิมพ์ข้อความที่ต้องการนะครับ แล้วก็ สามารถกดเข้าไปดูบริการนะครับ ก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อบอกนะครับ หรือเราต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถคลิกได้จากด้านหลังนี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดของการให้บริการอยู่ด้านนี้นะครับ แล้วก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ บริการแนะนำเพื่อนนะครับ หากใครนะครับต้องการรายได้เสริมนะครับ สามารถคัดลอกนี้นี้แล้วก็ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ ก็จะได้รับค่าตราค่าแนะนำนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ก็จะมีรายได้บอกตรงนี้นะครับ เช่นนี้นะครับ แล้วก็ยอดยอดที่เราได้เหลือในเว็บไซต์นะครับ ที่เรายังไม่ได้เบิกไปก็จะ แสดงอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถกดส่งขอเบิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ มาดูวิธีการติดต่อแอดมินกันบ้างนะครับ ให้เรามาที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการติดต่อแอดมินนะครับ มีอยู่สองช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นทาง ไลน์ ไอ ดี ก็สามารถแอดไป แล้วก็สามารถติดต่อแอดมินได้โดยตรงเลยนะครับ หรือต้องการฝากติดต่อแอดมินผ่านตัวช่วยเหลือนะครับ ก็สามารถ ฝากข้อความนะครับ โดยให้เราพิมพ์หัวข้อเรื่องนะครับ รหัสคำสั่งซื้อนะครับ คำร้องขอนะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์ข้อความได้ตามที่ต้องการเลยนะครับ แล้วก็สามารถ ฝากรูปให้แอดมินได้เช่นกันนะครับ โดยคลิกได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็กดส่งตั๋วนะครับ ข้อความแอดมินก็จะมาตอบอยู่ด้านขวาตรงนี้นะครับ ทีนี้มาดูบริการที่เราสั่งซื้อกันบ้างนะครับ ว่าขึ้นแล้วหรือยังนะครับ
อ่าตอนนี้ก็ผ่านไปไม่ถึง สาม นาทีนะครับ ยอดไลค์หัวใจของเราก็ขึ้นมาแล้วนะครับ จาก หนึ่งพันสิบเอ็ด เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เลยนะครับ ก็ไวมากๆนะครับสำหรับบริการนี้ทั้งถูกด้วยแล้วก็ไวด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ หากใครที่สนใจนะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ